สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันเช้าๆกับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะพอดีวันนี้เช้านี้นะคะ ลูกค้าโทรมาบอกว่า ให้ไปดูยางให้หน่อยนะคะ ว่ายางผลิตปีไหนพอดีรถลูกค้าเพิ่งมาลงเมื่อวานนะคะเดี๋ยวตามหารถกันก่อน เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการดู อายุยางกันนะคะว่าผลิตปีไหนหรือดูยังไงนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวตามหารถลูกค้าก่อนนะคะ สั่งแต่งไปเมื่อวานรถลงเมื่อวานรถอยู่ไหนเอ่ย ช่วงนี้เสียงแหบนิดนึงค่ะทุกคนไม่ค่อยได้รีวิวรถเลยนะ เพราะว่า บรรยากาศแบบค่อนข้างจะเป็นฝุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ เสียงแหบเดี๋ยวตามหารถก่อนนะคะ ทุกคน หารถลูกค้ากันก่อนนะคะทุกคนรถลูกค้าเป็นแคป 4S สีขาวเกียร์ออโต้นะ ลูกค้าบอกให้ดูเบอร์ยางให้หน่อย คิดว่าน่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่าดูก่อน เลขเครื่อง360นะถ้าจำไม่ผิด น่าจะคันนี้เห็นไหมคะ เลขเครื่อง360มาดูเบอร์ยางกันนิดนึงด้านนี้ละกันด้านนี้กว้าง สำหรับเบอร์ยางวิธีการดูนะคะ มันจะมีเดี๋ยวนะตรงนี้ไงนะคะ เห็นไหมคะทุกคน วิธีการดูเบอร์ยางนะคะจะมีเลขอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีกรอบๆตรงนี้นะ จะมีเลขอยู่4ตัวค่ะ4923 49 49ตัวหน้าคือสัปดาห์การผลิตของยางค่ะแล้วก็23คือ ปีผลิตนั่นเองก็คือผลิตสัปดาห์ที่49นะคะ ปี 2023 สัปดาห์ที่48ขอบวกลบคูณหารแป๊บหนึ่งนะ สำหรับ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้ที่พูดไปก็คือผลิตสัปดาห์ที่49นะคะปีผลิตที่23ก็คือ2023นะสัปดาห์ที่49นะคะ365หาร7นะตัวนี้นะคะจะ1ปีจะมีอยู่ที่52สัปดาห์นะถ้าผลิต สัปดาห์ที่49นะคะแสดงว่ารถคันนี้ยางจะผลิตประมาณสัปดาห์แรกของเดือนธันวาประมาณนี้ถูกต้องไหมคะสัปดาห์แรกหรือสัปดาห์ที่2นะเพราะปีหนึ่งมี52สัปดาห์นะคะทุกคนก็ลองไปดูเบอร์ยางของตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะ แสดงว่ารถของลูกค้าคันนี้นะ ยางผลิตประมาณสัปดาห์ที่2ของเดือนธันวาก่อนจะสิ้นปีนั่นเองนะคะ2023ก็ถือว่าเป็นยางใหม่อยู่นะคะ โอเคสำหรับวิธีการดู เบอร์ยางหรืออายุยางที่ลูกค้ารับรถใหม่นั่นเองค่ะ